สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมาอ่าน นิทานเรื่องลีโอตำรวจคนเก่ง
เชิญค่ะ เดี๋ยว memory จะเต็มก่อน
ฉันเป็นลูกสิงโตน่ารักชื่อลีโอ พ่อของฉันเป็นผู้ใหญ่บ้าน มีหน้าที่คอยดูแลความเป็นอยู่ของลูก ลูกบ้านให้มีความสงบสุข ส่วนแม่ฉันเป็น แม่บ้านที่ดีมากมาก คอยดูแลบ้าน
ไอจัง
ของเราให้สะอาดอยู่เสมอ พ่อมีผู้ช่วย คอยส่ง ข่าว เพื่อ
ชี้อ่านลูกแอ
เหมือนพนักงานไปรษณีย์สองคนคือ นาพิราบคอยบินส่งข่าวตอนกลางคืน
นาพิราบ
นาพิราบคอยบินส่งข่าวตอนกลางคืน
อืม
และลุงฮูกคอยบินส่งข่าวตอนกลางวัน
จ้ะ
ตอนนี้ฉันอายุสี่ขวบ พ่อบอกว่าฉันโตพอที่จะไปโรงเรียนได้แล้ว วันหนึ่งพ่อให้ฉัน แต่งตัวแต่เช้าและบอกว่า วันนี้พ่อจะพาลีโอไปสมัครเข้าเรียน เมื่อไปถึงโรงเรียนทุกคน จ้องมอง เราสองพ่อลูกด้วยสีหน้าหวาดกลัว ก็แน่ละพ่อของฉันเป็นสิงโต เจ้าป่าที่มีรูปร่างใหญ่โตน่าเกรงขาม ใครไม่กล้าก็นับว่าใจแข็งมากทีเดียว ใครไม่กลัวก็นับว่าใจแข็งมากทีเดียว
อืม
วันแรกๆฉันไม่ค่อยมีเพื่อน เล่นมากนัก เพราะเพื่อนๆ ต่างก็กลัวฉัน มีเพียงโดโด้ เจ้าเสือน้อยเท่านั้นที่กล้ามาเล่นกับฉัน คุณครูหมีต้องตั้ง แต่งตั้งให้ฉันเป็นหัวหน้าห้องเพราะ
ท้องร้องอ่ะ
ฉันมีลักษณะเป็นผู้นำ
อืม
ฉันตั้งใจว่าจะเป็นหัวหน้าที่ ดี เหมือนพ่อ เหมือนกับพ่อที่เป็นหัวหน้าหมู่บ้าน ฉันจึงไม่ รังแกใคร และช่วยเหลือเพื่อนๆทุกคน เพื่อนๆจะเลิกลุกกลัว และชอบมาเล่นกับฉัน
เสียงน่าสงสารนะเสียงคนเป็นหวัด <laughs>
ในวันหยุดแม่พาฉันไปซื้อของที่ตลาด แม่ชี้ให้ฉันดูลุงหมูแล้วบอกว่าลุงหมูเป็นชาวสวนปลูกผลไม้และนำผลไม้มาขาย จากนั้นแม่แนะนำให้ฉันรู้จักน้ากระต่ายที่ขายอาหารและ และพี่กวางที่เปิดร้านขายหนังสือ จนมาถึงร้านขายของเล่นของพี่ลิง ฉันบอกแม่ว่า แม่ครับ ซื้อลูกบอลให้ผมลูกหนึ่งได้ไหมครับ ผมจะเอาไปเล่นกับโจโดและเพื่อนๆที่โรงเรียนครับ แม่ยิ้มแล้วซื้อลูกบอลให้ฉันหนึ่งลูก จากนั้นก็พาไปพาฉันเดินซื้อสินค้าต่างๆที่จำเป็นต้องใช้เขาเป็นสัตว์เขากินเนื้อสัตว์ เออน่ากลัว
<laughs> เป็นนิทานลูก
อ๋อ
เป็นนิทานประสร้างขึ้นมา
เหนื่อยหรือยังลูก แม่ถามอย่างเป็นห่วง ผมยังไม่ได้กินอาหารเช้าเลยครับวันนี้ ฉันมองไปที่ร้านขายเนื้อย่างย่างของน้าหมีแม่จึงเดินไปซื้อเนื้อย่างย่างมาให้ ดีนะที่วันนี้ มีตลาดนัด ทำให้มีพ่อค้าแม่ค้ามาขายของให้เราซื้อกิน แม่พูดแล้วใช้มือลูบหัวของฉันเบาๆ เมื่อกินอาหารอิ่มแม่ก็พาฉันกลับบ้าน มามามาไม่รู้อีกวันหนึ่งคุณครูมีสอนเรื่องอาชีพของคนในหมู่บ้าน คุณครูหมีถามว่า <coughs> โตขึ้นใครอยากจะเป็นอะไร เจ้ากระต่ายตอบทันทีว่า <coughs> ผมอยากเป็นหมอครับ
อืม
เพราะจะได้รักษาคนไข้ กวางน้อยบอกว่า หนูอยากเป็นนักแสดงค่ะ เพราะได้เพราะจะได้ทำให้ผู้ชมมีความสุข เจ้าหนูบอกว่า ผมอยากเป็นชาวนาครับ เพราะจะได้